ตั้งแต่กุมภา
หนี้กว่า 200,000 บาทจากลูกหนี้เกือบ 10 คน เป็นหนี้ที่นายทุนเงินกู้ชาวจังหวัดอุดรธานีรายนี้ยังไม่ได้เงินคืนทั้งต้นและดอกจากลูกหนี้ เพราะสถานการณ์โควิดตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อภาระทางการเงินของลูกหนี้ทำให้ยังไม่ได้เงินคืน
ตอนนี้ยังปล่อยกู้อยู่ไหมหรือว่าตอนนี้
ไม่แล้วไม่แล้ว
กี่เดือนแล้วตอนนี้ไม่ปล่อยมากี่เดือน
ตั้งแต่กุมภามา
คือเก็บตั้งแต่โควิดมา
ใช่
เพราะอะไรคือเราก็รู้ว่าเขาก็คงไม่มีกำลังจ่าย
ไม่มีกำลังจ่าย เด็กที่ทำงานที่โรงงานก็ติดโควิดก็หยุดไป เขาก็ไม่มีรายได้
และเมื่อเงินหมุนเวียนของนายทุนเงินกู้ในหมู่บ้านขาดช่วง แต่สวนทางกับภาระค่าใช้จ่ายของลูกหนี้ที่ยังมีอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านชุมชนเดียวกันจึงหันไปพึ่งพาเงินกู้จากนายทุนหนี้นอกระบบรายใหม่ ที่อยู่นอกชุมชน จากคำโฆษณาแนะนำหรือใบปลิว กลายเป็นปัญหาภาระหนี้สินจากนายทุนเงินนอกระบบนอกหมู่บ้าน ที่มีกำลังเงินหมุนเวียนมากกว่า
เขาเข้ามาในหมู่บ้านส่วนมากเขาจะมาแจกใบปลิวก่อน ถ้าใครเดือดร้อนจริงๆน่ะ ถึงจะไปกู้พวกนี้เพราะว่ายืมต่างบ้านก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันกระทบกันไปหมด เพราะว่าพวกนี้มันกู้ได้ง่ายกู้วันนี้ก็ได้วันนี้ เขาก็ต้องยืมเพราะว่าความคิดของแม่นะ มันไม่ปล่อยให้ตัวเองอดอยากปากแห้งหรอก
ดอกร้อยละเท่าไหร่คะที่เขา
เขาปล่อยดอกร้อยละ20ต่อเดือนนี่แหละเพราะว่า1,000เก็บรายวัน1,000เก็บ24วันตกวันละ50 บาททั้งดอกทั้งต้น
ตัวแทนนายทุนเงินกู้นอกระบบในหมู่บ้านยอมเปิดเผยตัวเองและให้ข้อมูลกับไทย PBS แต่ไม่ขอเปิดเผยใบหน้า เพื่อเล่าถึงเครือข่ายเงินกู้นอกระบบ และชี้ให้เห็นว่าเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนยังคงมีความจำเป็นกับคนในหมู่บ้าน เพื่อหล่อเลี้ยงอาชีพและรายได้ประจำวัน เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนที่รัฐช่วยเหลือ แม้ภาระดอกเบี้ยของเงินกู้นอกระบบจะเกินกว่าภาระดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนด เงินกู้นอกระบบในภาคอีสานเป็นปัญหาที่พบมากอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศค่ะ นายทุนส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายจากภาคกลางที่นำเงินมาปล่อยกู้ในภาคอีสานค่ะ ประมาณ 3 ปีก่อนรัฐบาลตั้งเป้าหมายในการปราบปรามแหล่งทุนเงินกู้นอกระบบ ทั้งการจับกุมดำเนินคดีตรวจค้นอายัดทรัพย์ และดูเหมือนว่าปัญหานี้จะคลี่คลายได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ไทย PBS ยังได้รับข้อมูลยืนยันว่าปัญหาหนี้นอกระบบไม่เคยหายไปค่ะ โดยเฉพาะหนี้หมวกกันน็อกหรือเงินดอกรายวัน เพียงแต่ปรับเปลี่ยนวิธีการ นี่เป็นรถยนต์ที่ชาวบ้านอ้างว่าเป็นของแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เข้ามาเก็บเงินรายวัน แทนการขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อหลบเลี่ยงการเป็นจุดสังเกต แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ข้อมูลนี้สอดคล้องกับงานวิจัย หัวข้อความสำเร็จในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการฉ้อโกงทรัพย์สินของประชาชนตำรวจภูธรภาค 4 พบว่าอุปสรรคของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ คือนายทุนเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ในบางจังหวัดที่มีอิทธิพลสูง มักมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับข้าราชการในพื้นที่
นายทุนเงินกู้เนี่ยปัญหาเขาก็คือ เขามีความเขาเรียก ผู้มีชื่อเสียงในท้องที่นั้นๆอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ และทีนี้ก็คือเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้ก็ต้องเข้าไป บางท้องที่ก็มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ซึ่งผมเป็นชุดจากส่วนกลางเข้าไปทำเนี่ยผมก็ต้องใช้ยาแรงอย่างเดียวเลยครับ
ขณะที่ข้อมูลอีกด้านจากตำรวจภูธรภาค 4 พบว่า 1 ปีที่ผ่านมาประชาชน 11 จังหวัดภาคอีสานร้องเรียนหนี้นอกระบบกว่า 240 เรื่อง และยังพบว่าลูกหนี้บางคนไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนายทุนทั้งหมด แต่แจ้งตำรวจเพื่อหวังชะลอการทวงหนี้ และยังคงเลือกกลับไปกู้เงินทุนหมุนเวียนเช่นเดิม เพราะเข้าถึงแหล่งทุนจากภาครัฐไม่ได้ กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ไทย PBS รายงาน